คุมข้างไว้ได้ก่อนแล้วก็ย่อนย่อนสายไฟลงไปเลย ถ้ามาซ่อมเสาที่หลังมันเป็นโค้ง ซ่อมที่หลังเสียเวลา สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME พาพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมาอยู่หน้างานอพาร์ตเมนต์ห้าชั้นนะครับวันนี้ผมพามาดูบรรยากาศการเทเสารับพื้นชั้นสามนะครับเราจะขึ้นไปสู่ชั้นสามแล้วนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศของการใช้เครนนะครับยี่สิบห้าตันนะครับเข้ามาเท ประมาณสิบแปดต้นนะครับเราเททีเดียวพี่ๆก็จะเห็นบรรยากาศถึงการเข้าแบบเราเลือกใช้แบบเหล็กเพราะว่ามีความแข็งแรงนะครับสามารถให้เนื้องานของเราเนี่ยไม่ปริแตกระหว่างที่เทนะครับเราจะได้จี้คอนกรีตให้มีมวลหนาแน่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เพราะแบบเหล็กตัวนี้นะครับ ปัญหาที่ทราบกันดีนะครับว่าหน้างานที่นี่มีพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับดังนั้นเนี่ยการเสิร์ฟปูนนะครับหรือว่าการทำโครงสร้างนี่จะต้องใช้เครื่องจักรหรือว่าเครนเป็นหลักเลยนะครับในการทำงานหากพี่ๆท่านไหนที่มีพื้นที่คับแคบแบบนี้นะครับก็จะต้องพิจารณาในเรื่องของการเข้าออกของเครื่องจักรขนาดใหญ่อย่างเช่นรถเครนคันนี้ยี่สิบห้าตันจอดทีนึงก็ถือว่าเต็มซอยนะครับหากพี่ๆจะทำโครงการที่ไหนก็จะต้องคำนึงถึง circulation การสัญจรต่างๆไว้ด้วยหากเครื่องจักรพวกนี้เข้าไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ที่จะทำให้ cost หรือว่าต้นทุนการทำตึก งานอาคารของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังของอาคารที่เทไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเราก็จะต้องมีการรัดด้วยพลาสติกนะครับเพื่อไม่ให้ความชื้นเขาเลยเหยออกไปเร็วเกินไปถือว่าเป็นการบ่มคอนกรีตนะครับให้เขาค่อยๆระบายความชื้นนะครับ ให้คอนกรีตเกิดกำลังสูงสุดนะครับทำให้อาคารของพี่ๆทุกท่านเนี่ยมีความแข็งแรง แข็งแรงตามหลักการวิศวกรรมจริงๆนะครับ
เอออย่างเรื่องของอุปสรรคหน้างานในช่วงหน้าฝนแบบนี้ฮะ ช่างนุมีวิธีการรับมือแก้ไขปัญหาไงบ้างฮะ
เรื่องแรกนะครับการเทงานโครงสร้างเทคอนกรีตพวกนี้ไม้แบบนะครับพยายามเลือกใช้วัสดุที่มีความทนทานอย่างเช่นพวกจำพวกเหล็กหรือไม่ถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยก็ขอให้เป็นไม้อัดที่มีความหนามากขึ้นเพราะว่าการเข้าแบบทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วฝนตกระหว่างกลางคืนนะครับจะทำให้พวกไม้แบบหรือว่าชิ้นงานที่เราเตรียมไว้อะไม่สมบูรณ์นะครับทำให้เขาบิดเบี้ยวล้มดิ่งบ้างหรือว่าปริแตกออกมาได้ง่ายหน้าฝนนะครับเรื่องแรงงานคนต้องเสิร์ฟให้เพียงพอนะครับเพราะว่าปริมาณคนจะช่วยให้มาชดเชยเวลาที่ฝนตกต้องมีพักมีหยุด ผิดแผนไปบ้างก็ต้องชดเชยด้วยปริมาณคนให้งานเร็วขึ้นกว่าปกตินะครับจากสิบคนก็อาจจะเป็นสิบห้าคนนะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องจักรเข้ามาร่วมมากขึ้นนะครับเพื่อให้ความเร็วสูงสุดให้ทันตามแผนที่ลูกค้าหรือว่า owner ต้องการนะครับ
ครับอย่างเรื่องเมื่อกี้เรื่องไม้แบบในการใช้ไม้แบบมีวิธีการเก็บรักษาไงบ้าง หรือว่ามันสามารถใช้ซ้ำได้กี่ครั้งยังไงฮะ
แบบเหล็กหรือว่าแบบไม้อะไรก็ตามนะครับ ใช้เสร็จแล้วพยายามถอดไว้ในที่ร่มนะครับ อย่างเช่นอาคารนี้เรามี parking ชั้นหนึ่งแล้วเราก็เก็บไม้แบบ พยายามเก็บไม้แบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บในที่ร่มนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้อัดนะครับ เป็นเหล็กกล่องต่างๆ พวกนี้ก็หากโดนฝนหลาย ๆ ครั้งก็เสื่อมสภาพได้เร็วนะครับ
วันก่อนนี้มีลูกค้ามาให้ขยายแนวก่อเป็นส่วนไหนยังไงนะฮะ
ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ลูกค้าพอมาทราบระยะจริงนะครับ การทำงานทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือว่าบ้านแบบไหนนะครับ ลูกค้าเมื่อได้เห็นการสร้างจริงของโครงสร้างแล้วเนี่ยก็จะจินตนาการออกถึงการใช้งานจริง ๆนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจนะครับ ในส่วนของระยะต่างๆ ที่สถาปนิกได้ออกแบบไว้ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นเคสนี้ ลูกค้ารู้สึกว่าช่วงหน้าชักโครกมีความแคบมากเกินไป นั่งอาจจะไม่สบาย หรือว่ามีระยะกระชั้นระหว่างผนังกับสุขภัณฑ์ใกล้กันเกินไปนะครับลูกค้าก็ได้ขอให้เราขยายแนวก่อนะครับ ขยายจากแนวหนึ่งนะครับ ออกไปอีกแนวหนึ่งนี่คือสิ่งที่สามารถ revise หรือว่า recheck ทำใหม่ได้นะครับ ในส่วนของการทำแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดหรือว่าการทำงานหรือว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นลูกค้าก็ถือว่าเป็นส่วนที่รับได้นะครับ ก็ตกลงกันให้ดี ก็ถือว่าเป็นทางออกที่จะทำให้อาคารหรือบ้านพักอาศัยต่างๆเนี่ยพึงพอใจสำหรับผู้อยู่อาศัยจริงๆนะครับ การทำงานก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนได้ด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ พื้น post tension ที่เราเลือกใช้นะครับ สามารถย้ายแนวก่อก่อจุดไหนก็ได้ในอาคารนี่คือข้อดีของเขาสำหรับการทำอาคารพาณิชย์แบบนี้ หรือว่าอาคารที่พักอาศัยอพาร์ตเมนต์แบบนี้นะครับ เราสามารถย้ายแนวผนังก่อได้ตามต้องการ เพราะว่าเขาเป็นพื้นไร้คานที่รับน้ำหนักได้ทั้งผืนไม่เหมือนกับการฝากคานทีทั่วไปนะครับ
ในกรณีที่ลูกค้ามาขอแก้ไขแบบเนี่ยฮะทางช่างนุนี่ก็มีหลักการแล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ในหลักการของเรานี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ เบื้องต้นก็ถือว่ายืดหยุ่นได้ทุกส่วนนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหนึ่งคือระบบของโครงสร้างสอดรับกับความต้องการไหมสอง ค่าใช้จ่ายหรือว่า cost อ่ะเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะปรับเปลี่ยนไหมนะครับ ก็ต้องมานั่งคุยนั่งประชุมกันในส่วนนี้ หาวิธีการร่วมกันระหว่างลูกค้าแล้วก็ผู้รับเหมานะครับ ว่าเราจะพอดีที่จุดไหนก็ตกลงกันในทิศทางนั้นนะครับ